Hi everyone, welcome to เรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปวิดีโอนี้จะเป็น 100 ประโยค มีทั้งคำถามและคำตอบ คำถามทั้งหมด 38 คำถาม ที่เหลือ 62 ประโยคจะเป็นคำตอบนะคะ Let's start it. เริ่มกันเลย ประโยคแรก How are you doing? How are you doing? เห็นลูกศรสีแดงไหมคะ เสียงลงท้ายจะเป็นเสียงต่ำนะคะ How are you doing? แปลว่า สบายดีไหม How are you doing? คุณสบายดีไหม เป็นประโยคทักทายนะคะ เราสามารถตอบได้ว่า I'm pretty good, and you? I'm pretty good, and you? ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ Where are you from? Where are you from? Where are you from? แปลว่าคุณมาจากไหน คำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ คำว่า where where แปลว่า ที่ไหนนะคะ เป็นคำศัพท์นะ ก็ให้สังเกตถ้าเป็นขีดเส้นใต้จะเป็นคำศัพท์ เราตอบได้ว่า I'm from Thailand. I'm from Bangkok, Thailand. ฉันมาจากกรุงเทพ ประเทศไทย ประโยคที่สาม Where do you come from? Where do you come from? เสียงลงนะคะ แปลว่าคุณมาจากไหน เหมือนกันค่ะ ให้ดูตรงขีดเส้นใต้ come come แปลว่ามา ความแตกต่างระหว่างสองประโยคเมื่อกี้ ประโยคนี้ ประโยคที่สอง เราถามว่า Where are you from? Where are you from? นะคะ แปลว่าคุณมาจากไหน เหมือนกันกับ Where do you come from? Where do you come from? คุณมาจากไหน ก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองประโยคนะคะ ความหมายเหมือนกันค่ะ I come from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย ทั้งสองประโยคเราสามารถเลือกใช้ประโยคไหนก็ได้นะคะ ประโยคที่สี่ Are you Thai? Are you Thai?
คุณเป็นคนไทยเหรอ แปลว่า คุณเป็นคนไทยเหรอ ไทยที่ขีดเส้นใต้ตัวนี้นะคะ จะแปลว่าเป็นคนเป็นสัญชาตินะ แต่อันนี้ Thailand Thailand ตัวนี้จะเป็นแปลว่าประเทศนะคะ ถ้าคำศัพท์บอกว่า Thailand ก็คือหมายถึงประเทศไทยนะคะ เราจะไปบอกว่า I am Thailand ไม่ได้นะคะ ฉันเป็นประเทศไทยไม่ได้นะ เราจะต้องบอกได้แค่ว่า Yes, I am Thai ฉันเป็นคนไทยค่ะ เราตอบแค่นี้นะ เราไม่ตอบ I am Thailand นะ เราตอบ Yes, I am Thai ฉันเป็นคนไทย Where do you live? Where do you live? Where do you live? แปลว่า คุณอาศัยอยู่ที่ไหน หรือบ้านคุณอยู่ที่ไหน Live แปลว่า ที่อยู่อาศัย I live in ลำปาง I live in ลำปาง ฉันอยู่ลำปาง บ้านฉันอยู่ที่ลำปาง ตรงขีดเส้นใต้เราเอาชื่อจังหวัดเรามาใส่ชื่อเมืองมาใส่ก็ได้นะคะ Have you been here before? Have you been here before? เป็นเสียงสูงนะคะ Have you been here before? คุณเคยมาที่นี่ไหม Here แปลว่าที่นี่ Have you been here before? คุณเคยมาที่นี่ไหม I've been here before. I've been here before. I've been here before. ฉันเคยมาที่นี่มาก่อน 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 Before แปลว่ามาก่อน ก่อนนะคะ แปลว่าก่อน หรือถ้าเราไม่เคยมาเราจะตอบว่า I've never been here before. I've never been here before. I've never been here before. ฉันไม่เคยมาที่นี่ Never never แปลว่าไม่เคยนะคะ หรือ This is my first time to be here. This is my first time to be here. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่ First time แปลว่าครั้งแรกนะคะ Where are you? Where are you? เสียงต่ำนะคะ Where are you?
คุณอยู่ไหน I'm here. I'm here. ฉันอยู่นี่ หรือ I'm in the kitchen. I'm in the kitchen. ฉันอยู่ในห้องครัว Kitchen แปลว่าห้องครัว ถ้าเกิดเราอยู่ที่อื่น I'm in the bedroom ฉันอยู่ในห้องนอน ก็เอาคำศัพท์คำอื่นมาแทนคำว่า kitchen นะคะ 7 What's your name? What's your name? เสียงต่ำนะคะ My name is จุดจุดจุด My name is Oi. My name is Peter. ก็เอาชื่อเรามาใส่ข้างหลังนะคะ My แปลว่า ของฉันนะคะ my my ของฉัน หรือเราจะใช้ I'm ชื่อเราตามท้าย I'm Ann. I'm Suni. ฉันสุนีแบบนี้ก็ได้นะคะ I'm Peter ก็เอาชื่อมาใส่ข้างหลัง I'm หรือจะใช้อีกหนึ่งวลีหนึ่งประโยคก็คือ You can call me Lisa. You can call me คุณสามารถเรียกฉันว่าลิซ่า ถ้าเกิดว่าชื่อเรายาวไปแล้วฝรั่งเขาพูดไม่ได้อะเราก็ใช้ชื่อเล่นเป็น nickname ที่เขาออกเสียงง่ายๆ เป็นลิซ่า เป็นบีน่า เป็นซาร่าอะไรก็ได้ที่ชื่อคล้องกับเรานะคะ 8 What do you do? What do you do? What do you do? เสียงต่ำนะคะ What do you do? ประโยคนี้แปลว่าทำงานอะไร คุณทำงานอะไร ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรนะ What do you do? แปลว่าคุณทำงานอะไร เราสามารถตอบได้ว่า I work in supermarket. I work in supermarket. ฉันทำงานในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต หรือฉันทำงานในร้านขายของ ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตแปลว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ ถ้าเราทำงานที่อื่นก็ I am work in hospital ฉันทำงานในโรงพยาบาล หรือเอาสถานที่มาแทนคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ 9 What do you do for a living? What do you do for a living? เป็นประโยคคำถามที่เสียงลงท้ายนะคะ ประโยคนี้ก็แปลว่า คุณทำอะไรเพื่อเลี้ยงชีพแบบนี้แหละค่ะ ก็หมายถึงคุณทำงานอะไรนี่แหละค่ะ I am an accountant. I am an accountant. ฉันเป็นนักบัญชี Accountant แปลว่านักบัญชี Do you mind to close the window? Do you mind to close the window? เสียงท้ายจะเป็นเสียงขึ้นนะคะ เสียงสูงนะ แปลว่าเป็นอะไรไหมถ้าจะปิดหน้าต่าง คือเขาอาจจะถามให้เราช่วยปิดหน้าต่าง หรือเขาเองจะปิดหน้าต่าง ประโยคตรงที่ขีดเส้นใต้ Do you mind แปลว่าเป็นอะไรไหม หรือจะรังเกียจไหมก็ได้นะคะ I don't mind. I don't mind. ได้สิไม่ว่าอะไรไม่เป็นไร ประโยคที่ 11
What do you do for fun? What do you do for fun?
Intonation ตรงท้ายประโยคจะเป็นเสียงต่ำนะ What do you do for fun? คุณทำอะไรเพื่อความสนุก ก็คือตอนว่างทำอะไร งานอดิเรกคุณชอบทำอะไร I plant the flowers. I plant the flowers. ฉันปลูกต้นไม้ Plant plant แปลว่าปลูกนะคะ 12 How was it? How was it? เสียงต่ำนะ ลงท้ายนะคะ เสียงท้ายประโยคจะเป็นเสียงต่ำนะคะ How was it? เป็นยังไงบ้าง Fantastic. Fantastic. เยี่ยมมาก ดีมาก How was the food? How was the food? อาหารเป็นยังไง อร่อยไหม It's yummy. It's yummy. อร่อย หรือ It's too spicy for me. It's too spicy for me. มันเผ็ดเกินไปสำหรับฉัน Spicy เผ็ด Do you have time? Do you have time? จะเป็นเสียงสูงนะคะ Can we talk? Do you have time? Can we talk? Do you have time? Can we talk? มีเวลาไหม ขอคุยด้วยหน่อย Do you have time? Can we talk? จะเป็นเสียงสูงหมดทั้งสองประโยคนะคะ Yes, what's up? Yes, what's up? ได้สิ มีอะไรล่ะ ถ้าไม่ได้ I'm busy. Talk later. I'm busy. Talk later. ฉันยุ่งอยู่ค่อยคุยกัน ประโยคที่ 15 Do you have the time? Do you have the time? มีนาฬิกาไหม
What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว Is it เสียงต่ำนะคะ จะเป็นเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำ
ทั้งสองประโยคนะคะ เสียงลงท้ายจะต่างกันนะ
Do you have time? What time is it? มีนาฬิกาไหม กี่โมงแล้ว
It's 10:30. It's 10:30. 10:30 10:30
แบบนี้จะเป็นวิธีแรกนะคะ ในการตอบเวลา ก็เหมือนภาษาไทยอะค่ะ 10:30 It's 10:30. ก็คือการอ่านตามตัวเลขเหมือนไทยค่ะ
It's 5:15. It's 5:15. 5:15 หรือจะตอบอีกแบบก็คือ It's 10 to 10. It's 10 to 10 แปลว่าอีก 10 นาที 10 โมง อีก 10 นาที 10 โมง ก็คือ 9:50
What would you like? What would you like? What would you like?
เสียงต่ำนะคะ แปลว่าอยากได้อะไรคะ ไม่ทราบต้องการอะไรคะ You wanna go eat? You wanna go eat? อยากจะไปกินไหม อันนี้เป็นประโยคแบบพูด เป็นภาษาพูดนะคะ You wanna go eat? ลงท้ายด้วยเสียงสูง จริงๆแล้วประโยคเต็มก็เป็น Do you want to go eat? Do you want to go eat? ก็คือเป็นเสียงสูงนะคะตรงท้าย 17 Did you go to work today? Did you go to work today? วันนี้ได้ไปทำงานไหม No, I overslept. No, I overslept. ไม่อะฉันนอนเลยเวลา ก็คือนอนแล้วไม่ตื่นอะนอนหลับเลยเวลา ตื่นสาย What are you doing? What are you doing?
คุณกำลังทำอะไร What are you doing? แกทำอะไรอยู่ I am cooking my dinner. I'm cooking my dinner. ฉันกำลังทำอาหารเย็น Cooking ทำอาหาร หรือ I'm taking a nap. I'm taking a nap. ฉันกำลังงีบหลับอยู่ Nap แปลว่างีบหลับ
What's your name on Facebook? What's your name on Facebook?
Facebook ชื่ออะไรอ่ะ It's Sarah Benny. It's Sarah Benny. Sarah Benny จ้ะ
Have you eaten yet? Have you eaten yet? Have you eaten yet? คุณกินข้าวหรือยัง
Yes, I have already eaten. Yes, I have already eaten. ทานแล้ว หรือ No, I haven't. No, I haven't. ไม่อะยังไม่ได้ทาน No, not yet. No, not yet. No, not yet. ยังไม่ได้ทาน 21 How long will it take? How long will it take? มันใช้เวลานานเท่าไหร่ How long will it take? It's around 40 minutes. It's around 40 minutes. ประมาณ 40 นาที Around แปลว่าประมาณ
Do you like Thai food? Do you like Thai food?
ชอบอาหารไทยไหม Do you like Thai food? Yes, it's my favorite food. Yes, it's my favorite food. ชอบเป็นอาหารโปรดของฉันเลย Favorite แปลว่าโปรด No, I don't like. No, I don't like. ไม่ ฉันไม่ชอบ
What's the matter? What's the matter? เกิดอะไรขึ้น?
I lost my car key. I lost my car key. ฉันทำกุญแจรถหาย Key กุญแจ Nothing. Nothing. เปล่าไม่มีอะไร It doesn't matter. It doesn't matter. ช่างมันเถอะ
Did you have fun? Did you have fun? Did you have fun?
สนุกไหม Fun สนุก Yes, of course. Yes, of course. สนุกสิ No, it's so boring. No, it's so boring. ไม่ มันน่าเบื่อมาก Boring น่าเบื่อ
How are things? How are things? เป็นยังไงบ้าง
Things are good. You? Things are good. You? ทุกอย่างโอเค แกล่ะ
Can I have your WhatsApp number? Can I have your WhatsApp number? ฉันขอ WhatsApp คุณได้ไหม
Sure, here you go. Sure, here you go. ได้สิ นี่ไง Sorry, I don't have. Sorry, I don't have. ขอโทษนะ ฉันไม่มีค่ะ ฉันไม่มี WhatsApp WhatsApp คือแอปพลิเคชันหนึ่งที่ฝรั่งอเมริกันใช้กันนะคะ เหมือนคล้ายๆกับ LINE ที่เราใช้ในไทยนี่แหละค่ะ What's your favorite drink? What's your favorite drink? คุณชอบดื่มอะไร A Diet Coke. A Diet Coke. Diet Coke โค้กไม่มีน้ำตาล Are you on Facebook? Are you on Facebook?
28 Are you on Facebook? Are you on Facebook? คุณเล่น Facebook หรือเปล่า
Yes, I have Facebook account. Yes, I have Facebook account. ใช่ ฉันมี Facebook. How can you be sure? How can you be sure? คุณจะแน่ใจได้ยังไง I'm sure because. I'm sure because. ฉันแน่ใจเพราะว่าเขาเป็นคนดี He's a good man.
How does she look like? How does she look like?
หน้าตาเธอเป็นยังไง ลักษณะเธอเป็นยังไง She is small and long black hair. She is small and long black hair. เธอตัวเล็กๆ แล้วก็ผมยาวสีดำ How much is it? How much is it? ราคาเท่าไหร่ 350 บาท 350 บาท หรือเราจะตอบอีกแบบหนึ่ง 350 บาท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  อันแรกเราจะออกเป็น 350 อันนี้จะบอกแค่ว่า 350 ก็คือ 350 ฝรั่งเขาสามารถแยกก็จะเป็น ถ้าเป็น 550 ปกติเราก็จะอ่านตามที่เรียนมาก็จะเป็น 550 บาท ฝรั่งอาจจะใช้ 550 550 550 แบบนี้ก็ได้นะคะ
How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่
I'm 29 years old. I'm 29 years old. 29 ค่ะ หรือ guess guess เดาสิ ฉันอายุเท่าไหร่ I'm gonna turn 40 next month. I'm gonna turn 40 next month. เดือนหน้าจะ 40 แล้ว
Do you know what time it is? Do you know what time it is? เสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำ
คุณรู้ไหมกี่โมงแล้ว Do you know แปลว่าคุณรู้ไหม ตอบได้ว่า 9:05 9:05 หรือ 9 โมง 5 นาที เราสามารถตอบได้อีกแบบคือ five past nine five past nine ก็คือผ่าน 9 โมงมาแล้ว 5 นาที แบบนี้จะสับสน แบบนี้จะเป็นแบบอังกฤษนะคะ แบบแรกจะน่าจะเป็นแบบอเมริกันคือ 9:05 บอกตามตัวเลขไปเลยค่ะ แบบอันแรกจะง่ายกว่า 9:05 Sorry, what did you say? Sorry, what did you say? What did you say? ขอโทษ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ Oh, I just say thanks, I'm good. I just say thanks, I'm good. ฉันแค่บอกว่าขอบคุณ ฉันพอแล้ว ฉันอิ่มแล้ว Just just.
What would you like? What would you like? Like.
คุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไร I would like a latte, please. I would like a latte, please. ฉันขอลาเต้ค่ะ
Do you want tea or coffee? Do you want tea or coffee? หรือ Do you want coffee or tea? Do you want coffee or tea?
Do you want tea or coffee? คุณอยากได้ชาหรือกาแฟ Thanks, I'm good. ขอบคุณค่ะ ฉันพอแล้ว ฉันอิ่มแล้ว Tea, please. Tea, please. ขอชาค่ะ Why are you studying English? Why are you studying English? ทำไมถึงเรียนภาษาอังกฤษ Why are you studying English? For work. For work. เอาไว้ทำงาน I love learning new languages. I love learning new languages. ฉันชอบเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ Languages แปลว่าภาษา Languages แปลว่าภาษา หรือ So I can communicate when I travel. So I can communicate when I travel. เพื่อที่ฉันจะสื่อสารได้ตอนไปเที่ยว Communicate สื่อสาร Are you married? Are you married? Are you married? คุณแต่งงานหรือยัง Nope, I'm single. ไม่ค่ะ ฉันโสด Single โสด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปเขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ มีคำศัพท์ทุกวันค่ะ Thank you for watching. See you tomorrow. Bye.